มันต้องได้แล้วล่ะไม้นี้ยี่สิบสองเหรียญจะได้ไหมไอ้ยา ประเดิมประเดิมยี่สิบสองเหรียญจึ๊บลงแบบสวยงามพอจะกดลงให้มาแล้วมาแล้วแตะแล้วกูกดก่อนโอ้โห ดูมันเด้งดูมันเด้งขึ้นมาขึ้นมาจะกดไอ้ กดจุ๊บโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกเล็งข้างบนมาติดจะแก้ก็พลาดโอ้โหตายแล้วอะไรวะวันนี้ มาแล้วมาแล้วนะก่อนที่เราจะไปรับชมนะสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกยังไม่มีบัญชีเทรดนะก็สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะหรือที่โพสต์ปักหมุดนะก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งหรือสมัครได้เลยนะที่รายละเอียดใต้คลิปสำหรับใครที่กดในมือถือนะมันจะเด้งไปที่หน้าจอของการติดตั้งก่อนนะเราก็ติดตั้งเข้ามาในเครื่องนะแล้วเราก็ไปสมัครได้นะแนะนำให้ใช้เป็น Gmail นะก็จะสะดวกที่สุดก่อนที่จะไปรับชมอีกครั้งหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วและสนใจอยากจะเรียนเทรดกับโปรนะก็ดูได้ที่ตรงนี้เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็ขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็สแกนมาสอบถามได้เลยนะ
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
มาวันนี้เรามีทุนอยู่ห้าสิบเหรียญนะห้าสิบเหรียญนี่เอาไม้ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างละครึ่งถ้าแพ้สองไม้ติดก็ปิดไฟนอนเลยนะไม่ต้องไปลุ้นเล้นอะไรแล้วคือล้างไงอ่ะเดี๋ยวเปิดคู่เงินให้มันเรียบร้อยมันพร้อมอะไรก่อนนะก่อนที่เราจะอะไรเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะอ่ะเปิดคู่เงินแล้วก็เลคู่เงินอะไรแบบเนี้ยแนวเก่าๆเราก็ลบทิ้งมันไปก่อนให้มันเคลียร์ให้มันเคลียร์ก่อนเดี๋ยวไปหลงกับไอ้นี่แนวเก่าๆอีกใช่ไหมแล้วก็อ่าเส้นเขียวๆก็
Okay.
เอช เอ็ม เอ ห้า สีเขียวเหนียวซับเช่นเดิมนะในการใช้ดูแนวดูอ่าดูเทรนอะไรแบบเนี้ยนะนี่ไงโปรก็ลบเส้นอะไรเก่าๆทิ้งไปก่อนแล้วก็ตีแนวอ่าตีแนวใหม่อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเคลียร์พอเคลียร์เสร็จแล้วก็มาจัดแนวกันใหม่อะไรแบบเนี้ยไอ้ยา trend line ระยะสั้นนี่เป็นไง โอ้แต่แรงซื้อดันขึ้นมาว่ะแรงซื้อดันขึ้นมาว่ะเอาไงดีวะเอาไงดีวะแต่ถ้าขึ้นมานะโอ้โหลงไปแล้วปล่อยผ่านอันนี้ ยู เจ โอ้ยเทรนเป็นขาขึ้นแล้วว่ะอายะเดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนโอ้หลายคู่เงินจังวะหลายคู่เงินจริงๆโอ้ไส้เยอะว่ะพอเทรดตอนเย็นๆนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่โอ้ไส้เพว่ะโอ้ไส้ไส้ล้วนโอ้ย ไส้นี่มันหมายถึงความไม่นี่ผันผวนของราคานะเออแรงซื้อแรงขายในตลาดมันเยอะอะไรแบบนี้นะไส้มันก็ต้องเยอะโอ้ยไส้เยอะหาแนวยากจังอันนี้ไส้เยอะอันนี้ก็ไม่ถึงสักทีว่ะโอ้โหไม่กล้าแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นเขียวกลืนกินแล้วไปเลยแรงซื้อมันดันขึ้นเว้ยราคาดันไปแตะ trend line ระยะสั้นแบบนี้โอ้ยเป็นเขียวกลืนกินด้วยแบบนี้เพราะว่าไม่น่าจะหาออเดอร์ได้ในคู่แต่เดียวนะ จี ยู จี ยู พอผือมั่งเฮ้ย จี ยู นี่มันกลืนกินอ่ะนี่กลืนกินว่ะเอาไงดีวะเดี๋ยวดูแนวแนวก่อนตรงนี้ปั๊บไอ้ยาแรงมันพยายามขึ้นไปหลายรอบแล้วนะกดมี reject ฮะกดก่อนกดก่อนเนี่ยดูใช่เดี๋ยวมันพยายามขึ้นไปก็โดนแรงขายตบลงมานะแล้วแท่งก่อนหน้าก็เป็นแดงกลืนกินผันนี้เพราะว่าต้องมีประเด็นนะเมื่อมี reject โปรก็กดลงไงลงและลงและต้องได้อะนะขึ้นไปไอ้ลงมาเฮ้ยอย่าพูดผิดอะเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นจริงเอ้ยอย่าไปชี้ทางมันเออชี้แนวเขาเรียกว่าชี้แนวให้มันไปไงหืมรุนลาตึก อืมอืมนี่แหละช่วงช่วงนี้แหละเอาเลยเปิดมาปุ๊บมันต้องได้แล้วล่ะไม้นี้ยี่สิบสองเหรียญยี่สิบสองเหรียญจะได้ไหมจะได้ไหมไอ้ยาประเดิมประเดิมยี่สิบสองเหรียญจึ๊บจึ๊บลงแบบสวยงามลงแบบไม่ต้องลุ้นมาก <laughs> ไม่ลุ้นมากอะไรอ่ะโอ้ยกูลุ้นแทบตายแต่ก็นั่นแหละนะก็ชนะไงล่ะในออเดอร์นี้ได้มา ยี่สิบสองจุดยี่สิบห้า เหรียญ student
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เอาละเอาละได้แล้วไปหนึ่งออเดอร์ได้ไปแล้วหนึ่งออเดอร์นี่แดงกลืนกินปะนี่แดงกลืนกินนะชัดเจนเลยนะแต่มันยังไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเอาไปก่อนเวลามันหมดไงเวลามันหมดเดี๋ยวนี่ก็แดงกลืนกิน <laughs> โอ้โหเห็นอะไรเป็นแดงกลืนกินไปหมดเลยว่ะนาทีนี้อืมอืมโอ้ยเฮ้ยแดงกลืนกินเว้ยแดงกลืนกินแดงกลืนกินโอ้โหใช่ยาวใช่ยาวปันเน่ถ้าขึ้นมาถึงประมาณนี้นะที่เมาส์อยู่นี่โปรจะกดลงให้เดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนถ้าขึ้นมาถึงนะอืมถ้าขึ้นมาถึงนะโปรจะกดลงให้มาแล้วมาแล้วแตะแล้วกูกดก่อนโอ้โหดูมันเด้งดูมันเด้งเอ้ยขึ้นมาอีกอะขึ้นมาขึ้นมาจะกดไอ้จุ๊บกดจุ๊บโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกตายห้องแล้วตายแล้วกูเอาแล้วไงห้าสิบเหรียญกูอ้อยาโอ้โหเล็งข้างบนนี่ดูตาเล็งข้างบนโอ้โหลุ้นระทึกเล็งข้างบนมาติดจะแก้ก็พลาดโอ้โหตายแล้วอะไรวะวันนี้โอ้กราฟกราฟพันนี้ลงมาโอเคโอ้ยด้วยบุญที่ลูกช้างทำมาด้วยบุญที่ลูกช้างทำมาโปรดโอ้โหไปแล้วชิบเอ้ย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 ไอ้ยาโอ้ยเกือบแล้วเกือบต้องปิดไฟนอนแม่ได้มา สี่สิบสี่จุดห้าสิบ เหรียญนะในกู้นี้เป็นไงโอ้ยอุตส่าห์จะเบิ้ลว่ะเบิ้ลแก้ไงราคามันติดไม่ดีไงราคากลับขึ้นไปใหม่โปรย้ำอีกสักรอบไปไงแย่กว่าเดิมหลาวลงมาติดต่ำกว่าเดิมอีกโอ้โหเกือบตายดีนะแรงขายมาตอนหลังอ่ะใจหายใจตุ้มๆต่อมๆเลยว่ะกราฟแรงนะเนี่ยดูจากไส้ดูจากอะไรก็รู้แล้วว่ากราฟแรงอะแบบนี้โอ้โหอยากได้ตำแหน่งดีๆไม่เคยได้เลยไปได้อะไรจู้เพ อืมดูดูไส้อะยา เอโอ้ย เอ ซี เอ ซี โอ้ยขึ้นมาแล้วกดแล้วโอเค ออเดอร์นี้สวยนะ พี เอ นะ เปิดมาถึงมันเห็นไงมันเห็นเดี๋ยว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 ตีแนวให้แลก่อนนี่อยู่ตรงนี้มันสูงแนวตรงนี้จะสูงสุดแล้วเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ยลุ้นระทึก โอ้ยอ้าวอ้าวโอ้ไปเลยว่ะแรงซื้อมันสูงเอ้ยมาแล้วเอ้ยโอ้ยา ไปซะแล้วทันดิวเด่นโอ้ยปิดไฟนอนเลยเจอไม้นี้โปรว่านะโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้ยา อ้าวชนะ ชนะเฉยงเลยเสโอ้ยชนะเฉยโอ้ยเตรียมแล้วนะไม้นี้นะไม้นี้นะโปรบอกเลยว่าโปรเตรียมแล้วจริงๆเตรียมปิดไฟนอนเลยอ่ะเตรียมหาออเดอร์อื่นเลยอ่ะนะแต่ก็ชนะว่าชนะแบบเฉียดฉิวในวิสองวิสุดท้ายวิสุดท้ายสุดยอดในออเดอร์นี้นะเริ่มหวาดเสียวมากจนเกินไปแล้วชนะแบบไอ้นี่เนาะชนะแบบว่าหวาดเสียวไปสองออเดอร์ติดแล้วนะไอ้คู่ไม้ที่สองนี่ก็ชนะแบบไอ้นี่เลยนะแบบหวาดเสียวอ่ะกดเบิ้ลก็ไม่ได้ตำแหน่งที่ต้องการนะพอไม้นี้ก็ชนะแบบบุดหวิดบุดหวิดแต่ก็เข้าเสียงด้วยแหละนะเออโปรมองว่าน่าจะพอก่อนดีกว่านะสามไม้อย่างน้อยก็ชนะสามไม้ติดแล้วเออสามออเดอร์ติดแล้วเราก็ว่าน่าจะพอแต่เพียงเท่านี้นะมาเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์วิเคราะห์อ่ะมาเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์วิเคราะห์เลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะในคู่แรกนะคู่ จี ยู เทนี่เป็นขาลงตรงนี้มีแนวรับข้างล่างนี่นะอ่ะเป็นแนวรับอยู่เมื่อราคามันลงนะลงมาปุ๊บในแนวรับเนี่ยมีอะไรมีแรงซื้อก็จะดันราคาขึ้นไปพอดันราคาขึ้นไปเนี่ยแถวนี้พยายามขึ้นมานะก็โดนแรงขายเนี่ยดันลงมาเป็นแท่งลังเลนะในแท่งโดจิตรงนี้ก็ลังเลต่อมาก็พยายามดันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็โดนแรงขายจากบริเวณแถวๆนี้กดลงมาเนาะนี่ดูจากไส้เลยก็คือตอนแรกเนี่ยแท่งนี้เป็นแท่งเขียวใหญ่เลยแหละแท่งใหญ่เริ่มเทิมเลยอ่ะแต่ก็โดนแรงขายเนี่ยดันลงมานะถึงจะเป็นแท่งสีเขียวแต่ดูจากไส้นี่เป็นยังไงหมายความว่าแรงขายเนี่ยเขามีอยู่เยอะในปลายไส้ตรงนี้นะในไส้ตรงนี้มีแรงขายแน่นอนก็แสดงว่าโดนแรงขายจากเทรนเนี่ยกดลงมาในเทรนตรงนี้นะเนี่ยพอกดลงมาเสร็จแล้วปุ๊บในแท่งต่อมาก็เป็นแท่งสีแดงนะพยายามกลับขึ้นมาแต่ก็โดนแรงขายเนี่ยดันลงมาเนาะแรงขายดันลงมาตรงนี้ก็มีเป็นแนวรับย่อยๆอยู่ตรงนี้หนึ่งแนวนะก็ดันลงมาแล้วก็แท่งเทียนนี่ก็เป็นแท่งสีแดงแบบชัดเจนเลยสีแดงมากกว่าสีเขียวเนาะก็เป็นแท่งกลืนกินแล้วต่อมาเนี่ยถ้านับจากไอ้แท่งใหญ่นี้ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ mother bar เนาะเนื้อแท่งเทียนเนี่ยจะอยู่บริเวณอยู่ในเนื้อของแท่งใหญ่ก็จะเป็นแท่ง mother bar ด้วยนะแล้วก็บวกกับแท่งเป็นแดงกลืนกินตรงนี้นะนับจากเนื้อเป็นแท่งแดงกลืนกินเนาะก็แสดงว่าตรงนี้แรงขายไม่ให้ผ่านไปได้เนาะก็พอราคาเนี่ยเปิดแท่งถัดมาแล้วกลับขึ้นไปในโซนที่ว่ามีแรงขายและมี reject โปรเลยกดลงยังไงล่ะในออเดอร์นี้นะก็เป็นที่มาในการเข้าของออเดอร์นี้ยังไงล่ะแต่ออเดอร์นี้ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมากเออยังยังสบายสบายอยู่ยังแบบเบเบยัง basic อยู่นะก็ได้มา ยี่สิบสองจุดยี่สิบห้า เหรียญนะดูเด่นในออเดอร์แรกในคู่ จี ยู มามาคู่ต่อมาในคู่นี้มีประเด็นนะคู่ เอ เจ เอ เจ พระเอกตัวจริงอ่ะตรงนี้มีแนวต้านตีแบบ basic ก่อนนะตรงนี้มีแนวต้านนะเป็นแนวต้านที่ว่ากดราคาลงมานะแนวต้านก็ดันราคาลงมาป้าบลงมาตรงนี้เนาะก็มีแนวต้านเนาะเมื่อราคากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็โดนแรงขายเนี่ยดันลงมาเนาะแท่งนี้ก็ดันลงมานะมีแรงขายเป็นแนวต้านนะไอ้นี่แท่งนี้ก็เป็นแดงกลืนกินนะส่งราคาลงมาแท่งต่อมาก็มีแรงซื้อพยายามขึ้นมาเหมือนกันนะแต่แท่งถัดมาก็มีแรงขายเข้ามาแล้วก็เป็นแรงขายที่ใหญ่กว่าแท่งเขียวหรือแรงซื้อนั่นเองเนาะก็เป็นแดงกลืนกินอีกแท่งหนึ่งแท่งถัดมาพยายามกลับขึ้นมาที่แนวนะแต่ก็โดนแรงขายเนี่ยดันกลับลงมาปิดอยู่ใต้แนวนะแต่แท่งนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่าไส้เนี่ยไส้ยาวพอไส้ยาวเนี่ยหมายความว่าแรงขายเนี่ยมันจะอยู่แถวๆปลายไส้นะจำไว้แรงขายอยู่แถวปลายไส้แล้วก็ไอแนวที่โปรตีเนี่ยอ่ะอันนี้คือแนวที่โปรตีสีแดงตรงนี้โปรอ้างอิงมาจากแท่งใหญ่ตรงนี้ดันราคาลงมานะตรงนี้ก็เคยดันราคาลงมานะนี่ก็อ่ะดันราคาลงมาก็เลยคาดการณ์ว่าเฮ้ยถ้าจะมีแรงขายเนี่ยต้องอยู่แถวๆเนี้ยต้องมาแตะแถวๆเนี้ยออเดอร์เราต้องอยู่แถวๆนี้เลยนี่นี่แถวๆเนี้ยปลายไส้แถวๆนี้ถึงจะปลอดภัยโปรก็รอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นมานะถ้ามาประมาณแถวๆเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ หน่อยเดียวนี่ยังเข้าไม่ได้นะไม่ปลอดภัยเออมันมันดูไม่ safe ไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งเนาะต้องให้ขึ้นมาถึงแถวๆนี้มีแรงขายโปรถือว่ามีโอกาสดีและเป็นจุดที่ปลอดภัย safe อยู่แล้วโปรก็จะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะโปรก็เข้าออเดอร์ปุ๊บปรากฏว่าลงมาอยู่ข้างล่างเลย reject แรงไปหน่อยเนาะพอ reject แรงไปหน่อยเนี่ยราคามัน warp ลงมาอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ อ่ะอย่างที่บอกอ่ะถ้าตามติดแถวนี้ยังไม่ปลอดภัยเลยแต่นี่ลงมาอยู่ต่ำกว่าเดิมอีกยิ่งไม่ปลอดภัยใหญ่ใช่ไหมอันนี้เลยโปรเลยรอให้ราคากลับขึ้นไปที่แนวที่คาดการณ์ว่าจะปลอดภัยพอราคามันขึ้นไปปุ๊บโปรก็กดปั๊บพอกดปั๊บราคาเด้งลงมาหนักกว่าเดิมอีกโอ้โหอยู่ต่ำกว่าจุดเดิมอีกแล้วอยู่ต่ำกว่าจุดเดิมอันนี้ก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วตอนแรกก็เตรียมปิดไฟนอนแล้วออเดอร์นี้คือแพ้แน่นอนอ่ะเตรียมทำใจไว้เลยว่ายังไงก็ต้องแพ้ปรากฏว่ามีแรงขายว่า student ดันกลับลงมาปิดอยู่ใต้ออเดอร์ทั้งสองออเดอร์ของเราเลยชนะทั้งสองออเดอร์ไปเลยนั้นในออเดอร์นี้ก็ได้มา สี่สิบสี่จุดห้าสิบ เหรียญนี่โชคดี student ทำบุญมาดีถามว่าออเดอร์นี้มีความเสี่ยงมากไหมมีความเสี่ยงมากในการติดออเดอร์แต่แถวนี้นะถ้าแพ้นี่ก็ต้องทำใจเลยอ่ะอ่ะแต่ชนะก็คือชนะก็พอได้โม้หน่อย student มาในออเดอร์นี้ชนะแบบหวุดหวิดแล้วแล้วไอ้ตรงนี้นี่เทเป็นขาลงอยู่นะถามว่าน่าเข้าไหมไม่น่าเข้าเพราะว่าไส้เนี่ยเยอะมากในคู่นี้นะพอไส้เยอะนี่ความผันผวนเนี่ยสูงแน่นอนอะไรแบบนี้นะแต่ทีนี้เนี่ยพอราคามันลงมาเนี่ยสังเกตว่าเนี่ยราคาเนี่ยมันมีแรงขายนะมีแรงขายตามไส้แถวๆนี้เห็นไหมมีแรงขายอยู่แล้วเนี่ยราคาเกิดรูปแบบ พี เอ เกิดรูปแบบ พี เอ Evening Star แถวๆเนี้ยก็เป็นแนวต้านเนาะเป็นเหมือนแนวแนวต้านนะแถวๆเนี้ยแนวต้านกรอบแคบแต่ทับซ้อนเยอะนะอันตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่าทับซ้อนเยอะพอทับซ้อนเยอะเนี่ยราคาเนี่ยเรามองว่าราคาเนี่ยมันเกิดรูปแบบ พี เอ นะเกิดรูปแบบ พี เอ Evening Star แล้วข้างล่างเนี้ยถ้าจะโดนแรงซื้อดันขึ้นไปเนี่ยที่เห็นชัดคือตรงนี้แต่ถามว่าตรงนี้มีแรงซื้อไหมมีแถวแถวไส้แถวนั้นมีแรงซื้อไหมมีหมดเลยเนี่ยแถวแถวเนี้ยมีหมดเลยเนี่ยไอ้ที่มันทับซ้อนอยู่เนี่ยมีเหมือนกันโบก็เลยเห็นว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันลงมาปิดข้างใต้เส้น เอส เอ็ม เอ เห็นไหมลงมาปิดอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ราคาแท่งที่เราเข้าเนี่ยเปิดอยู่ใต้ เอส เอ็ม เอ แล้วมันขึ้นไปป้วมขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาสูงแล้วแต่แถวบริเวณแถวๆนี้คือยอดคือแนวที่อยู่สูงสุดในบริเวณแต่แถวกรอบแถวๆนี้แล้วแล้วก็อยู่แถวๆไส้ของแท่งแดงนี้ด้วยอ่าพออยู่ไส้ของแท่งแดงนี้ด้วยก็เป็น trend line ระยะสั้นด้วยนะนี่ตรงนี้พอเป็น trend line ระยะสั้นปุ๊บมันตัดไงมันตัดกับ เอส เอ็ม เอ ตัดกับตัว trend line ระยะสั้นแล้วก็โปรคิดว่าโซนตรงนี้ปลอดภัยโปรเลยเข้าออเดอร์ไปไงแต่ก็เกือบตายนึกว่าแพ้แล้วเหมือนกันอันนี้ต้องระวังหน่อยนึงคืออย่างที่บอกคือเรารู้แล้วว่าโซนปลอดภัยเราอยู่แถวๆไหนแถวๆยอดแถวๆกรอบบนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยราคาเนี่ยเปิดอยู่ห่างกับแนวมากพอเปิดอยู่ห่างกับแนวเนี่ยแรงขายเนี่ยมันจะอยู่แถวๆข้างบนนี่การที่ราคาจะขึ้นไปถึงบนบนนี้ได้มันจะต้องมีอะไรเยอะมีแรงซื้อเยอะก็อย่างที่เห็นนะแรงซื้อก็ดันขึ้นไปเยอะบางครั้งเนี่ยการที่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจจะโดนแรงขายดีกลับเป็น reject ครั้งหนึ่งปุ๊บใช่ไหมแต่แรงซื้อที่มันมาเยอะแล้วเป็นแท่งแข็งแรงแล้วเนี่ยบางครั้งแรงขายตรงเนี้ยก็อาจจะสู้แรงซื้อที่มันมาแรงๆไม่ไหวเนาะเพราะว่ามันอาจจะโดนใช้ไปหมดในครั้ง reject ครั้งแรกอะไรแบบนี้นะก็ทำให้มีความเสี่ยงสูงในราคาที่มันเปิดอยู่ห่างแนวมากนะเมื่อมันกลับไปถึงแนวได้เนี่ยบางครั้งแรงมันมาเยอะแล้วแนวตรงนี้อาจรับไว้ไม่ไหวนะอาจจะทะลุก็เป็นได้เหมือนกันนะแต่อันนี้เราก็โชคดีชนะมาในออเดอร์นี้นะได้มาอีก ยี่สิบสองจุดยี่สิบห้า เหรียญก็ชนะไป แหมชนะสามไม้ติดก็ต้องปิดไฟนอนอ่ะ student เอ๋ยมาวันนี้เรามาสรุปกันว่าเราเทรดไปกี่ไม้แล้วชนะเท่าไหร่นะก็วันนี้เริ่มที่ทุนห้าสิบเหรียญนะห้าสิบเหรียญเทรดไม้ละยี่สิบห้าเนาะไม้ยี่สิบห้าก็จบงานที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจบงานที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าก็หักกับทุนก็จะได้กำไรแปดสิบเก้าเหรียญนะแปดสิบเก้าเหรียญตีเป็นเงินไทยตอนนี้ประมาณสามสี่ สามห้าก็ราวๆ สามพัน บาทเนาะประมาณนั้น สามพัน บาทก็สามไม้สามออเดอร์เนาะสามออเดอร์มีออเดอร์หนึ่งนี่เบิ้ลเลยชนะสองไม้ติดเลยก็รวมถ้าถ้านับเป็นจำนวนไม้ก็สี่ไม้เนาะก็ชนะหมดเลยก็ได้กำไรมาแปดสิบเก้าเหรียญนะก็ดูแล้วเริ่มชนะแบบหวุดหวิดหวุดหวิดเริ่มเสี่ยงอีกแล้วแล้วดูจากไส้ของแท่งเทียนแล้วอันตรายเราก็ต้องเป็นไง student เมื่อได้กำไรปุ๊บอย่าไปอยู่กับตลาดนานเดี๋ยวจะหัวร้อนพอหัวร้อนปุ๊บจากที่จะได้กำไรอาจจะเป็นลางก็ได้เราจบที่กำไรดีกว่านะดีกว่าจบที่ขาดทุน student ก็พอแล้วสำหรับวันนี้โอเคก่อนที่เราจะจากกันไปนะสำหรับคนไหนที่อยากจะเปิดบัญชีเทรดนะก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วเพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์แล้วกรอกอีเมลกับรหัสผ่านเท่านี้ก็มีบัญชีเทรดและหรือว่าจะกดที่ปักหมุดก็ได้นะเดี๋ยวโปร ทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ข้อความใต้คลิปนี้นะ เมื่อสมัครอะไรเสร็จแล้วก่อนจากกันไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วสนใจอยากจะเรียนเทคนิคเทรดกับโปรนะ ก็นี่เลยขอแนะนำเลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ ก็สแกนมาได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ที่ แอท โปรแบร์ นะ student เท่านี้ก็มีไลน์ไว้สำหรับติดต่อสอบถามเงื่อนไขการเรียนกับโปรแล้วนะ student นะสำหรับวันนี้ก็ Please stand up. Thank you student. See you again next time.
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.